ก็จากที่ได้ทำงานที่นี่มานะคะ ตลอด 5 ปี 7 เดือนที่ผ่านมาค่ะ สำหรับหนู นะคะ คือประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ ที่ได้บรรจุราชการครั้งแรกที่นี่นะคะ จากที่หนูได้กลับบ้านปีละ2 ครั้งค่ะ ก็ต่อไปก็จะได้ไปกลับบ้านทุกวันแล้วค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่มอบกัลยาณมิตรที่ดีให้กับหนูค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการทำงานนะคะ แล้วก็เอ็นดูหนูมาตลอดค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะมาเยี่ยมที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องธิดารัตน์จันช่วงนะครับที่น้องได้กล่าวแสดงรู้สึกเดี๋ยวน้องอยู่ตรงกลางเลย นะครับน้องจะย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่นะครับที่โรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคมนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีและชุมพรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ นะครับกล่าวความรู้สึกและก็มอบ ของที่ระลึกนะครับให้กับน้องธิดารัตน์ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ค่ะก็เรียนท่านรองนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มงานท่านคณะคุณครูนะคะนะสำหรับคุณครูธิดารัตน์ จันช่วงนะคะนะก็เป็นคุณครูนะคะที่ได้บรรจุนะคะแล้วก็แต่งตั้งนะคะปฏิบัติหน้าที่ในบางปะมากี่ปีนะคะ5 ปีนะคะจริงๆแล้วขอคิดว่า 2-3 ปีนะคะนะอยู่มา5 ปีแล้วนะคะนะแล้วก็เมื่อกี้ขอบคุณแต่ครูนะไม่ขอบคุณผอ.กับรองเลยนะคะไม่อนุญาตให้กลับจะดีไหมเนี่ยนะก็นะคะต้องขอบคุณนะคะที่ผอ.ให้หนูทำงานตรวจบัญชีนะคะ นะงานตรวจบัญชีเป็นงานที่ไม่ง่ายนะคะนะก็อันเนี้ยฝึกนะคะตรวจสอบบัญชีของโรงเรียนเลยนะคะแล้วก็น้องทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะทุกอย่างที่ผ่านไปเนาะในเรื่องการเงินเนี่ยนะก็ได้น้องอันนี้ได้รับถ่ายทอดมาจากอาจารย์ จันทนีนะคะนะซึ่งเป็นครูเก่าของเราเก่งมากนะต้องขอชื่นชมอาจารย์จันทนีนะคะที่ได้ถ่ายทอดนะคะวิชานี้ให้กับน้องนะคะในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะสอนในเรื่องของการเรียนการสอนนั้นก็มีความรู้มีความตั้งใจนะคะแล้วก็เต็มความสามารถนะในเรื่องอื่นๆก็คือมารยาทต่างๆอะไรอย่างน้องจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดนะคะบางทีแบบก็หยอกเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะตรงนี้ก็5 ปีสำหรับบางปะมาขอมั่นใจว่า ประสบการณ์เนาะที่เราได้ทำงานร่วมกันมานะคะ ก็จะให้น้องได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในการประกอบนะคะการทำงานในโรงเรียนข้างหน้านะคะนะในโรงเรียนข้างหน้านั้นนะคะเราก็5 ปีแล้วนะคะเมื่อไปแบบที่นั่นก็ฝากว่ามุ่งมั่นตั้งใจนะอย่างที่ผอ.บอกทำทุกอย่างที่ผอ.ให้งานแล้วจะไม่เสียใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นงานไม่ว่าการสอนหรืองานพิเศษนั่นยิ่งทำมากได้มากนะคะนะประสบการณ์เราก็จะมากขึ้นนะแล้วก็ในเรื่องของวิทยาฐานะผอ.ต้องฝากด้วยนะคะว่าให้ทำไทม์ไลน์ให้ดีและจะไม่หลุดนะคะเพราะว่าขวัญกำลังใจของเรานะคะเรื่องขั้นเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ได้เลื่อนนะคะส่วนขวัญกำลังใจยิ่งใหญ่ก็คือการเลื่อนวิทยาฐานะนะคะเพราะว่าคศ2เนี่ย 3,500 คศ3เท่าไหร่นะ 15,600 บวก 5,600 หมื่นกว่าและถ้าคศ4เนาะก็ประมาณ19,000เท่าไหร่นะ 9,800 9,800 บวก 9,800 นะอันนี้ถือเป็นขวัญกำลังใจนะเพราะว่ามันก็เป็นเงินที่ได้จากการที่เราปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะนะเพราะนั้นก็เขาก็อยากให้ได้นะทำไลน์ให้ดีๆเพราะยุคนี้เหมือนกับว่าเขาก็อยากให้เงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งที่เราได้ทำงานนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะการอยู่ร่วมกันนะคะบางประมาณนั้นผอ.บอกแล้วว่าก็ขออยู่แบบพี่ๆน้องๆนะคะพวกระเบียบต่างๆจะไว้จับตอนที่ทำไมคะคุณดื้อจริงๆถ้าไม่ดื้อก็อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันร่วมแรงร่วมใจนะคะแล้วก็ในวันที่เท่าไหร่นะถ้าลองวันที่10 16 17 18ก็คือเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปส่งวันจันทร์นะคะเพราะว่าเนื่องจากยังเป็นเวลาเปิดภาคเรียนอยู่นะคะท่านใดที่จะส่งไปส่งนะคะคุณครูธิดารัตน์นะคะซึ่งผอ.ได้เคยเดินทางไปแล้วนะในช่วงนั้นคืองานอะไรคะ งานมงคลสมรสค่ะ นะคะงานมงคลสมรสนะคะที่ได้ไปเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะน้องได้ กระบี่ก็ถือว่าไกลวันนี้ก็ได้กลับเข้าไปนะคะสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่เนาะได้อยู่ใกล้บ้านนะคะก็ขออวยพรให้นะคะคุณครูธิดารัตน์มีความสุขนะคะกับการทำงานแล้วก็ขอให้ได้เลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ
ขอบพระคุณครับผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็เรียนเชิญผู้อำนวยการนะครับมอบของที่ระลึก